ขอบคุณที่คอยสนับสนุนหนูอย่างดี
ขอให้แอน ประสบแต่ความสำเร็จใน ทุกๆด้าน
สวัสดีครับพ่ออิน
น้องเกดค่ะ
น้องกาย
แล้วก็
น้องเกณ
วันนี้นะคะก็คือตรงกับวันที่ 5 กรกฎาคมซึ่งเป็น
วันเกิดของม้า
วันเกิดมามา
ของแม่แอนนะคะใครที่ดูอยู่ก็อย่าลืมอวยพรวันเกิดให้แม่แอนด้วยทีนี้วันนี้เรามีกิจกรรมนิดนึงก็คือว่าวันเกิดทั้งทีเนาะน้องเกสเตรียมอะไรมาคะ
เป็นคุกกี้ชิ้นเล็กๆเพราะว่าถ้าเป็นเค้กก็จะกินไม่หมด
อ๋อ ได้แล้วก็ป๊าป๊ามีเตรียมของขวัญวันเกิดให้นางด้วยเกสซื้ออะไรมาลูก
ใช่ เป็นยังไงอ่ะ
อันนี้แบ่งกันถือแล้วกันนะ
ดอกไม้มาให้มามา
โอเคเดี๋ยวเราจะเอาทั้งหมดนี้ นางอยู่ข้างล่างนี้ นางอยู่ข้างล่างเห็นไหม นั่งเล่นมือถืออยู่ ยังไม่รู้เรื่องเดี๋ยวเราจุดเทียนแล้วก็ลงไปกัน จะเริ่มแล้วนะ ไป พร้อมแล้วให้เกสเป็นคนยก น้องกายถืออันนี้ไป โอเคเดี๋ยวเราไปให้แม่แอนกันเลย Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, Happy birthday to you. มีอะไรให้ด้วยมีอะไรให้ด้วยนี่
ดอกไม้ให้มามาคนสวยวันนี้มามาอายุครบ44 ปี
มีของขวัญได้ด้วยนะเป่าเทียนก่อนอธิษฐานอะไรนะแล้ว
ต้องออกเสียงไหม
ออกเสียงดิ
โอ้ย ก็ ร้องไห้แล้วอ่ะ
โอ้ยยังไม่ทันไรเลย
โอ้
โอ้ ยังไงยังไง เป่าเค้กก่อนมาเป่าเค้กก่อน
อธิษฐานไม่ออก
เทียนดับเลย
เทียนดับไปเลย เจนอย่าไปแอบเป่าดิ
บอกยังไม่ทำอะไรเลยหยุดหยุดหยุด อ่ะปีนี้นะก็ เลขเบิ้ลอีกแล้วอ่ะไม่อยากนับเลขต่อแล้วอ่ะ44 ขวบแล้วนะคะก็ ผ่านชีวิตเรื่องเรามาเยอะ
หนังชีวิตซะแล้วเดี๋ยวอย่าดราม่าเยอะ
ก็ขอให้จากนี้ไป มีแต่ความสุขมาแล้วกันเนาะ
โอเค Happy birthday to you ยังไม่หมดยังไม่หมด มอบของขวัญมอบของขวัญ
ร้องไห้ทำไมอะเรา
เดี๋ยว อันนี้เก็บไว้ก่อนนะ
ร้องไห้ทำไม
มีดราม่า
แล้วแบบนี้ทำไม ทำไมอ่ะ มาร้องไห้วันเกิดของมาหนูเป็นไร
ซึ้ง เดี๋ยวอย่าเพิ่งตึงอย่าเพิ่งตึงเยอะเดี๋ยวนะเรา
กินกิน
มันจะคิวมันจะเยอะอย่างนี้ไม่ได้นะ
อันนี้ใครผูก
ป๊าป๊าพูดเอง มันก็จะง่อยๆนิดนึงมันก็จะง่อยๆนิดนึงตามภาษาผู้ชายผูก แกะเลยแกะเลย
แกะของขวัญ แล้วทำไมมันหลุดออกมาอย่างนี้อ่ะ
โห
เปิดอ่านก่อนเลย
เดี๋ยวนะ มันหลุดเหรอ
ใช่ใช่มันหลุดจริงๆมันแปะไว้อยู่ข้าง
มันหลุดไม่เป็นไร
อ๋ออันนี้คือใครเนี่ย ของเกด
โอเค
ฉีกแล้วมันจะขาดไหมลูก
ขาดไปเลยไม่เป็นไรหรอก
มันต้องเนี่ยมันจะต้องเริ่มเนี้ยจากตรงนี้ มันจะขาดตรงนี้
ไม่มันเป็นหยดเทียนว่าสลักว่าห้ามใครเปิดก่อน
ใช
เดี๋ยวมา
่
ทีละคน
มามาเปิดคนแรก
โอ้ยอ่านอีกก็เดี๋ยวจะร้อง
อ่าน เดี๋ยว เกสอ่านให้มาม่าฟัง
ไม่ได้หนู
ไม่ได้เดี๋ยวร้องไห้อีกคน
มาต้องอ่านเองไม่หนูอ่าน
หนูว่า
เดี๋ยวจะเกี่ยงอะไรกันเนี่ยเดี๋ยวก่อน
หนูก็ร้องไห้
อ่านไม่ได้อะ
เดี๋ยวคลิปนี้ไม่จบเพราะอินอ่านให้ happybirthday หมาม้าวันนี้วันครบรอบ 44 ปีนะคะหมาม้าขอให้หมาม้ามีความสุขมากๆนะคะหนูอยากเห็นม้ายิ้มเยอะๆนะม้าเป็นผู้หญิงที่เก่งที่สุดในใจหนูหนูขอโทษนะกับทุกอย่างที่ผ่านมาที่ทำให้ม้าเสียใจไว้สักวันหนูจะเป็นลูกที่หมาม้าภูมิใจให้ได้นะหนูอยากขอบคุณม้าสำหรับทุกอย่างขอบคุณที่เป็นแม่ที่ดีให้ลูกๆตลอดมาขอบคุณที่คอยสนับสนุนหนูอย่างดี ขอบคุณอยากขอบคุณม้าอีกเป็นล้านครั้งแต่มันคงไม่พอสำหรับทุกอย่างที่ม้าให้หนูมาและหนูรักม้ามากๆนะคะอยู่กับหนูไปนานๆนะถึงหมาม้าคนเก่งของหนู เฮ้ยอ่ะเดี๋ยวมีซองเล็กๆอันนี้ของเบบี้เกนด้วยอ่ะเจนยังก็เจนทำมา
ก็บอกว่า กินจะลนเทียนด้วย
เอาด้วยเอากับเขาด้วย
เขียนอะไรเนี่ย
อ่านยากนิดนึงนะอันเนี้ย เดี๋ยวโชว์ให้กล้องดูก่อนนี่ฝีมือน้องเกณฑ์ อ่ะให้เกณฑ์อ่านเอง
อย่าเลย
ของตัวเองไม่ออก
เกณฑ์ขอให้
อ้าว
แม่ รวยรวยปังปัง ขอให้ แม่
เดี๋ยวจำไม่ได้เขียนว่าอะไร มีเกา มาช่วยอ่านมาช่วยอ่าน
รวยๆปังๆขอให้แม่
มีเงิน มีเงิน
ขายของ
ขายของมีเงิน
แม่มีเงินจ่ายคนที่มี
จ่ายค่าเทอม
จ่ายค่าเทอมเดี๋ยว ผมไม่ได้เรียน
Happy birthday
โอเค อ่ะ
เขียนกันตอนไหนเนี่ย
อ่ะอันนี้ของขวัญ
วันหลังเขียนวันหลัง
ลองแกะดู
ชวนกายไปด้วยสิ
ลองแกะดูลองแกะดู
มันนัดไกลไม่รู้ไปไหนอ๋อน่าจะเล่นเกม
นี่ใครห่อ
หนูพยายามแล้วมา
วัสดุเท่านี้
ไม่คือหนูมี skill ทำทุกอย่างยกเว้นห่อของขวัญหนูพยายามมา10 กล่องแล้วมา กระดาษหมดแล้ว
อันนี้คืออะไรรู้ไหม ทีวี 85 นิ้ว อันเนี้ยมันมีอะไรอยู่ในนี้ด้วยต้องเสียบปลั๊กก่อนโอเคป่ะ
ทีวี85 เซน
ปลั๊กประกอบให้มาแล้วเดี๋ยวค่อยแอนต้องปัดด้วยนะ
สียังแจ๋ว
อ่านด้วยอ่านด้วย
เธอสวยเธอเก่ง ใครๆก็รักเธอ เธอประกาศไว้ว่าของขวัญปีนี้ต้องห้ามน้อยกว่าทีวี มือถือใหม่ต้องมาแล้ว หรือกระเป๋าใหม่ต้องมี ไม่ได้หรอกเพราะเธอช้อปปิ้งญี่ปุ่นมาเยอะแล้ว มันไม่ใช่ของฉันเลย แต่จริงๆคืออยากได้อะไรอ่านซื้อเองได้เลยสามีไม่ห้าม แต่ของขวัญมัน เสียหายแต่ของขวัญวันเกิดมันต้องพิเศษกว่านั้นอยากรู้หรือยัง ปัดต่อไปสิ
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
ไปทำมาตอนไหน
Happy birthday. Happy birthday to อีแอนเอาเร็วขอให้
เย็น
อะไร ขอให้แอนอะไรเร็วๆเดี๋ยวคลิปเสียเร็ว
สองเซน
เสียงดังๆเบา คนละโขงเลยเอาใส่ไม้เร็ว ขอให้อีแอนมีความสุขมากๆหลานบอกนะคะแล้วก็ขอให้เจ๊ คิดอะไรสมหวังปรารถนานะ ขอให้เฮงๆปังๆทั้งปีค่ะ Love you Love you Love you อ่ะ Love you Love you แอน
ครบรอบวันเกิดของแอนใช่ไหมอายุ 44ก็อยากจะอวยพรให้ปีนี้การงานเนี่ยปังๆนะ รับงานทุกชิ้น งานว่างก็ให้เจ้าเกณฑ์รับต่อก็เลยจะไม่ว่าง 44 เล่นหวยอาจจะถูกนะคะเล่นสวย โชคดีทุกคนค่ะ
สุขสันต์วันเกิดครับพี่แอนขอให้พี่แอนรวยๆนะครับ สุขสันต์วันเกิดครับ
พี่ดูซีนะคะเธอ สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงนะคะ
ค่ะวันเกิดพี่แอนใช่ไหมคะ ขอให้พี่แอนสุขภาพแข็งแรงนะคะ มีความสุขมากๆค่ะ สวยๆแบบนี้ตลอดไปนะคะ ไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะ
Happybirthday นะแอนนะก็ขอให้แอนมีความสุขในวันเกิดวันที่ 5 กรกฎาคมและขอให้มีกิจการรุ่งเรืองแล้วก็ครอบครัวมีความสุข คิดอะไรก็สมปรารถนาทุกประการเนาะ
ขอให้แอน ประสบแต่ความสำเร็จในทุกๆด้าน และขอให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขลูกๆเก่งๆทุกคน
โอเค
Happy birthday มามาตอนนี้อายุ 44 แล้ว ก็ ขอให้สุขภาพแข็งแรง การงานการเงิน ร่ำรวยดีๆสุขภาพแข็งแรงนะคะพูดไปแล้ว แต่ก็แก่แล้วแต่ก็ยังสวยอยู่นะ เออ แล้วก็ รักมามา สุขสันต์วันเกิดค่ะมามา ก็ขอให้เป็นวันเกิดครบรอบ 44 ปีของมามาที่มีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็ขอให้มามาอยู่กับหนูไปอีกนานเลย อยู่กับน้องๆด้วย รักมามานะคะ สุขภาพแข็งแรงนะสวยวันสวยคืน เกณฑ์มีอะไรจะพูดไหม
ขอให้มาม่าสุขภาพดีเฮง รวยรวย
สุขภาพแข็งแรง นึกไม่ออกแล้ว
รักมาม่านะ ขอให้มาม่าอายุยืนนาน รักมาม่านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้าง ถูกใจไหมของขวัญวันเกิดปีนี้ ก็สำหรับอินก็ ไม่ได้มีอะไรมากก็เหมือนทุกปี ถึงแม้ว่าเราจะ อยู่ด้วยกันมา หลายปีแล้วเนาะ แต่อินก็รู้สึกว่า ทุกๆปีที่เป็นวันเกิดแอนน่ะอินก็อยากจะขอบคุณ เหมือน ทุกๆปีที่ผ่านมา ขอบคุณ ที่เป็นแม่ของลูก ดูแลทุกคนดูแลทุกคนในครอบครัวได้ดีมาก ขอบคุณ ที่เป็นภรรยาที่ดี support แล้วก็สนับสนุนดูแลกันเรื่อยมา อินขอโทษถ้าเกิดว่าปีนี้อินทำอะไรไม่ทำให้แอนอ่ะ เสียใจหรือว่าไม่พอใจในบางครั้งอินขอโทษ ลึกๆจะบอกว่า รักแอนนะ ขอบคุณมากๆเลยที่อยู่ด้วยกันมา อยากให้แอนมีความสุข สุขภาพแข็งแรง ดูคลิปนี้แล้ว หันไปบอกคนข้างหลังนะ รับรางวัลกับคนข้างหลังด้วย นี่แหละ
ร้องไห้วันเกิดไม่ดี ร้องไห้วันเกิดไม่ดีโอ้ ถูกใจไหม ถูกใจไหม น้ำตา คือตอนแรกว่าน้ำตาอาจจะมาตอนหลังๆแต่วันนี้มาตั้งแต่ต้นแล้วนะ มีอะไรพูดไหมอ่ะมีอะไรพูดไหม ไม่มีอะไรพูดเลยเหรอ
ขอบคุณมากๆนะ ขอบคุณลูกๆทุกคนด้วยที่เป็นเด็กของอาม่าเข้าใจไหมลูก หม่าม่าจะดุบ้างเข้มงวดบ้างเพราะว่าหม่าม่าก็อยากให้ทุกคนได้ดีเข้าใจไหมลูกนะ
แต่ยังไงหนู รักมาม่าอยู่ดี
โอ้น้ำตาท่วมจอวันนี้
ใจไหมของขวัญ
ไม่ลองแล้วไม่ลองแล้ว วันเกิดหม่าม่าต้องยิ้มสิ วันเกิดหม่าม่าต้องยิ้มสิ พอแล้วพอแล้ว
โอ้คลิปนี้น้ำตาท่วมแล้วที่เสียงมันซ่าๆนี่คือฝนเนี่ยน้ำตาจะคว้าออกมาด้วยนะถ้าได้ยินโอ้โห ร้องใหญ่นี่ทำไมไม่ร้องเอานิ้วจิ้มตาร้อง ดีไหม ไม่ใช่ว่าเกตกายไม่รักประมาณนะพูดไปก่อนแต่ว่ากาย น้ำตาไม่ไหลนะ ตาก่อน โอเคก็ นี่ก็คือคลิปวันเกิดของแม่แอนนะคะใครที่ดูอยู่นะก็อย่าลืมอวยพรวันเกิดให้แม่แอนด้วยนะปีนี้ครบ44แล้ว ปิ๊งเหมือน34เลยอ่ะ โอเควันนี้ลาไปก่อนนะคะทุกคนไปละบ๊ายบาย Happy birthday to you อ่ะหอมแก้มรวมกันเลยหอมเร็ว
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของพวกเราอย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe
แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกริ้งด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะคะวันนี้ลาไปแล้วค่ะ
บ๊ายบาย